ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zen Gamer เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆผมก็จะมาแนะนำ Dino Deck นะเพื่อนๆนะ deck ที่เป็น meta ของ Pool หนึ่งเนาะว่าจะมีการ์ดประมาณไหนบ้าง ก็อันดับแรกเลย deck นี้นะเพื่อนๆมันเหมาะสำหรับคนที่ว่ามี ซี แอล เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปแล้วนะว่าหรือว่าจริงๆแล้วเอาเอาตรงๆเลยนะ สมควรจะเป็น ซี แอล เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือหรือว่าให้ครบไปเลยกับ Pool หนึ่งก็ได้ที่ว่า ซี แอล สองร้อยยี่สิบสี่อะเนาะมันถึงจะได้มีการ์ดที่ว่าพอจะเล่นได้ แต่ว่าถ้าการ์ดเพื่อนๆมี ค่อนข้างจะครบแล้วก็เดี๋ยวมาลองดูกันแล้วกันว่าจะมีการ์ดใบไหนกันบ้างเนาะก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกด Like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพื่อนๆ ก็มาเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยดีกว่า เพราะว่า Dino Deck เนี่ยมัน meta มากเลยสำหรับคลิปหนึ่งเนาะก็การ์ดที่จำเป็นจำเป็นนะเพื่อนๆนะ หลักๆแล้วก็นะ การ์ด dino เลยเพื่อนๆ อันดับแรกก็ต้องมีการ์ดไดโนเสาร์เนาะ Devil Dinosaur นะ แล้วเพื่อนๆก็จำเป็นจะต้องมีทั้งสองใบนะก็คือ Moon Girl กับ White Queen นะเพื่อนๆ ต้องมีทั้ง Moon Girl ทั้ง White Queen นะ อ่าฮะ แล้วก็ เพื่อนๆสมควรจะมีการ์ด Klaw ด้วยนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันสามารถเป็น win condition รองได้เนาะ อ่าฮะ หลักๆของ deck ไดโนเสาร์ก็จะต้องมีการ์ดจะจำเป็นต้องมีเลยนะเพื่อนๆ ย้ำ จำเป็นต้องมีก็คือเนี่ยไดโนเสาร์เนาะแล้วก็ White Queen แล้วก็ Moon Girl Klaw ก็ ไม่ถึงกับจำเป็นต้องมีนะ แต่ก็ ควรจะต้องจำเป็นต้องมี อ่าฮะ อ่าฮะ แล้วก็มีอีกใบหนึ่งที่เพื่อนๆจะเลือกใบไหนก็ได้ระหว่างอเมริกันชาเวส หุยไม่ใช่ระหว่าง จะเอาอเมริกันชาเวสก็ได้นะ หรือว่าจะเอาเป็นพวกสเปกตรัมอะไรก็ได้ หรือว่าจะเอาออนสล็อตก็ได้มา buff damage อีกชุดหนึ่ง แต่ว่าโดยส่วนตัวของผมแล้วอ่ะผมชอบใช้อเมริกันชาเวสเนาะอเมริกันชาเวสมันดียังไงก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็สามารถไปดูบนลิงก์ทางด้านขวาได้เลยเนาะเพราะว่าผมทำคลิปแยกความสุดยอดของอเมริกันชาเวสไว้แล้วเนาะอ่าฮะ การ์ดหลักๆก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆสำหรับการ์ดรองๆที่ว่าจะเอามา boost damage เพิ่มได้พวก mana สองกับ สาม ก็จะมีประมาณนี้ นะที่ผมชอบใช้นะ จะมีการ์ด Sentinel เพื่อนๆ ซึ่งมันก็นี่แหละ พอลงปุ๊บมันจะเพิ่มการ์ดบนมืออีกหนึ่งใบเนาะมันจะสามารถ สร้าง damage stack ไว้ให้ dino ได้ใน turn ที่ ห้า turn ที่ หก เนาะอ่าฮะ แล้วก็ผมชอบอีกตัวหนึ่งก็คือ แองเจล่า กับพวก Scarlet Witch นะ ไอ้นี่เอาไว้เปลี่ยนพื้นที่กรณีที่ว่าเราเจอพื้นที่ที่ว่ามันไม่เหมาะสำหรับ deck เรา ส่วนตัวแองเจล่านี่ก็เป็นพวก boost damage เล็กๆ ที่ว่าเอามาขู่เพื่อนไว้สัก หนึ่งถึงสอง พื้นที่ ให้เพื่อนๆคิดว่าเราจะไปพื้นที่อื่น แล้วว่าสุดท้ายเราก็จะใช้ dino ในการปิดเกมอยู่ดีเนาะ ส่วนพวก mana หนึ่งก็หลักๆเลยก็เป็น Ant-Man Elektra แล้วก็การ์ด Nightcrawler เนาะเพื่อว่าเอาไว้ย้ายเอาไว้ป่วนเพื่อนๆเอาไว้ตัด combo แล้วก็อีกใบหนึ่งใบสุดท้ายสำหรับ deck ที่ผมแนะนำนะเพื่อนๆก็คือคอสโมน้องหมา ที่ว่าจะมีความสามารถต่อเนื่องที่ทำให้ความสามารถเปิดตัวในพื้นที่นี้มันไม่สามารถทำงานได้อะเนาะก็เอามา combo กับ dino เพื่อนๆ เพราะว่าตัว dino เนี่ยมันจะมีตัวที่สามารถเอามาตัด combo หนักๆได้ก็คือการ์ด Enchantress เนาะ แต่ว่ามันก็มีน้อยคนแหละที่จะสามารถเอามาใช้ตัวนี้ได้ใน pool ที่หนึ่งเนาะมันก็ต้องอ่านทางกัน บางทีเขาก็ลงพลาด ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่า step การเล่นคร่าวๆมันเล่นยังไง ถามว่าทำไม deck นี้มันเป็น deck meta ใช่ไหมเพราะว่ามันเล่นง่ายๆ มันทุยไม่ใช่มันเล่นง่าย ๆ มันเล่นค่อนข้างจะง่ายมาก นะมันไม่ต้องอาศัย combo หลายๆ ตัวหลาย ๆ ใบมาเพื่อที่จะเอ่อ boost damage หรือว่าเอาชนะในแต่ละพื้นที่ เพราะว่าของพวกเนี้ยอ๋อเพราะว่า deck meta ของ dino เนี่ยมันเก่งได้ด้วยใบ สอง ใบเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ก็รูปแบบคร่าวๆ ง่ายๆ ก่อนที่เราจะไปดูรูปแบบการเล่นกันเนาะก็ turn ที่หนึ่งถึงสามเพื่อนๆ ในรูปแบบการเล่นการ์ดการเล่นชุด deck ไดโนเสาร์เนาะก็คือ turn ที่หนึ่งถึงสามก็พยายามลงการ์ดทำ damage ให้ได้สักพื้นที่หนึ่งก่อนเนาะเหมือนกับเราชิงพื้นที่นั้นไว้ก่อน แล้วก็ turn ที่สี่อ่ะ ถ้าเรา จะไม่ลง White Queen หรือว่า เออทุย Moon Girl กับ White Queen อ่ะเราก็ลงตามสถานการณ์เนาะเพราะว่าบางทีอ่ะการ์ดบนมือเรามีไดโนเสาร์อยู่แล้ว เราก็ลง Moon Girl ลงไปเพื่อจะ Copy การ์ดไดโนเสาร์เป็น สอง ใบเนาะแต่ถ้าเราไม่มีการ์ดไดโนเสาร์เราก็สมควรจะลง White Queen เพื่อจะไปดูการ์ด Energy สูงสุดของมือฝ่ายตรงข้ามนะว่าเป็นอะไรเราจะได้เอามาเดาทาง turn สุดท้ายของเขาด้วยว่าเขาจะมาไม้ไหนประมาณหนึ่งนะแล้วก็ turn ที่ ห้า ก็ไม่มีอะไรง่ายๆ ก็ลง dino ไปพื้นที่ที่ว่าเราคิดว่าน่าจะ boost damage อัดไปได้ ส่วน turn ที่ หก เราก็สามารถย้ำ damage กับชาเวสได้ ในกรณีที่เพื่อนๆใช้ชาเวสนะ หรือว่าจะลงคลอ มาเพื่อจะ bluff เพิ่ม damage ด้านขวา หก หรือจะลงไดโนเสาร์ตัวที่ สอง ไปก็ได้ที่เราก๊อปปี้มาเนาะนะก็วิธีการเล่นก็จะประมาณนี้ ถ้าผมพูดเร็วไปยังไงก็เพื่อนๆสามารถกรอไปดูกันได้แล้วกันเนาะมาเดี๋ยวเราจะไปดู เล่นให้ให้เล่นให้ดูสัก หนึ่งถึงสอง เกม เดี๋ยวเพื่อนๆเราไปดูพร้อมกันนะครับ มาเพื่อนๆเราก็จะมาดูกันอ่าผมยังไม่ได้การ์ด dino นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันไม่มีปัญหา แล้วก็กดก็จั่วการ์ดขึ้นมา นี่มันยิ่งทำให้ผมได้เปรียบ ผมก็น่าจะได้เปรียบบ้างแล้วนะ ลุยกัน Dino deck นะมันเก่งที่ damage เดี่ยวไปเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะทำ combo เพิ่มเติมให้ดู แล้วก็เรามีคลอมาเป็นพวก damage รองด้วย win condition รอง win condition หลักก็คือการ์ด dino เนาะแต่ว่ายังไม่ได้ dino มาเลยเพื่อน ขอสักใบซิที่เป็น dino เลยๆไม่ได้เลย โอเค แป๊บนึงนะ ก็ต้องประมาณนี้อ่ะ จะรีวิว dino แต่ dino ยังไม่ขึ้นเลยเพื่อนๆ มันต้องมาแล้วล่ะ turn นี้ โอเค ได้การ์ดไดโนเสาร์มาแล้วนะ พอเราได้การ์ดไดโนเสาร์มา turn นี้เราสามารถทำอะไรเพิ่มเติมก็ได้ แต่เราจะไม่สามารถใช้ Moon Girl ได้เต็มที่นะเพื่อน เพราะว่ามันจะก๊อปปี้การ์ดตั้งแต่ลำดับที่ หนึ่ง สอง สาม ไปก่อนเนาะ แล้วมันจะเต็มมือที่ เจ็ด ใบเท่านั้น ฉะนั้น turn นี้ผมจะต้องใช้ใบนี้ เพื่อจะดู win condition ของฝ่ายตรงข้ามเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ผมค่อนข้างได้เปรียบมากเลยนะ เพราะว่าผมได้จั่วการ์ดเพิ่มอีกเนาะ ผมจะได้ดู win condition เขาด้วย น่าจะเป็น Blue Marvel อ๋อ เป็นตัวนี้เนาะ โอเค อ่าฮะ ซึ่งแน่นอนเขา snap มาเราต้องอย่าไปกลัวเขาใช่ไหม snap กลับไปเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆว่าตรงไหนดี ผมสามารถ boost damage dino ชุดสุดท้ายได้ด้วย เขาก็ใกล้การ์ดเต็มแล้วด้วย อ่า เดี๋ยวผมจะลง Moon Girl ลงไป หรือไม่ก็อาจจะใช้ Klaw ลงตรงนี้เพื่อ buff ด้านขวาอีกนิดนึง มา เดี๋ยวมาดูกันเพื่อนว่าผมจะมาไม้ไหนเนาะ โอเค เขา buff damage หนักสุดๆไปละฝั่งขวา นะ โอเค แล้วตรงกลางเนี่ยเพื่อนๆนะ เขาจะเอาไอ Iron Man ลงมา เพราะเราอ่านการ์ด Play Condition ของเขาได้จากพวก White Queen เพื่อนๆเห็นไหมอ่า เดี๋ยวคอยดูนะว่าผมจะวางยังไง ผมจะวางตรงนี้ลงไป เนาะ เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เมื่อกี้ผมคิดแผนยังไงนะ ผมจะลงตรงนี้ boost damage เพื่อน แล้วก็ลง Elektra ไปตัดเพื่อนใบหนึ่งเว้ย แล้วก็ลงตรงนี้มา buff damage ตรงนี้อีกนิดนึง อ่าฮะ damage ฝั่งนี้ของผม ผมก็จะเป็นเพิ่มตรงนี้เรื่อยๆว่ากันไป เห็นไหมมันเป็นสอง condition อ๋อสอง win condition เพื่อนๆเห็นไหมผมไม่จำเป็นต้องลงตัวนี้ไป buff ตรงนู้น คอยดูนะเพื่อนนะ ผมจะลงสอง win condition ไป อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้สักประมาณไหนเนาะ จะชนะไหมนะ อ่าฮะ มาดู damage ตรงนี้กัน หก สี่ เพิ่มหนึ่งแล้วก็ลบไปสอง อ๋อเป็นเสมอฮะ เสมอไหร่กันเล่า โอเค เสมอหนึ่งชนะคนละหนึ่งแต่ว่าผลรวมโจมตีเราสูงกว่าเนาะเราก็ชนะไปนี่ก็คือหนึ่งการเล่นเนาะเพื่อนๆเอา damage dino หนักๆตรงกลางเนาะแล้วก็ไปขู่เพื่อนไม่ว่าซ้ายหรือขวาแต่ถ้าเกิดฝั่งขวามันไม่มีอะไรเราก็สามารถเอานี่มา surprise damage อีก turn หนึ่งได้เนาะเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกเกมนะเพื่อนว่า deck dino มันเล่นง่ายขนาดไหนเนาะ อ่าฮะ มาเรามาดูกันอีกสักเกมหนึ่งแล้วกัน เอาแบบ combo dino หนักๆกันนะ ผมจะทำ double combo dino ให้ดูนะเพื่อนๆ ให้มันเหมาะสำหรับเป็น dino deck นะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ฮู้ฮู้โอเค ผมได้ dino บนมือแล้วก็ได้ Moon Girl บนมือ รอบนี้ถ้าไม่ต่อให้แพ้ก็ไม่เป็นไร ผมจะทำ combo ให้ดูนะ อ่าฮะ เริ่มโจมตีสองลงไปก่อนเลย turn ที่ สี่ ผมจะใช้ Moon Girl ในการ Copy การ์ดบนมือนะเพื่อนๆ มันจะทำให้ turn ที่ ห้า กับ turn ที่ หก ผมมี dino การ์ดสองใบ แพ้ไม่เป็นไร แต่เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันสามารถมี win condition ได้ สอง การ์ดเลยนะฮะ อ่าฮะ นะไปยาวๆแพ้ไม่เป็นไร ฉะนั้นเราขู่เขาไปก่อนเลย ถามว่าลงทำไม ขู่ทำไม คำตอบง่ายๆเลยเพื่อนๆ ทำให้เขาสั่นคลอนหวั่นไหว นิดๆหน่อยๆนะฮะ อ่ะผมทำลายพื้นที่ป่วนเขาก่อน อ่าฮะอ่ะป่วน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 ให้เพื่อนเครียดป่วนให้เพื่อนเครียด อ่าฮะ เพราะยังไง turn นี้ผมไม่ได้หวังจะชนะไง อ่า แต่ผมจะชนะให้ดูด้วย เพื่อนๆมาคอยดูนะว่า combo สูงสุดของ deck dino ที่ประสบการณ์ผมที่คิดว่าจะควรทำได้นะครับ ก็คือ double dino นะเพื่อนๆ มาเดี๋ยวเรามาดู double dino กันว่าจะเป็นยังไงเนาะ เป็นพื้นที่อะไรไม่เป็นไร โอเค ผมจะลง Moon Girl เพื่อ Copy การ์ดนะ เพื่อนๆเห็นไหมตอนนี้ผมมีทั้ง White Queen ทั้ง Moon Girl นะ ถ้า White Queen ผมก็จะรู้การ์ดสูง Energy สูงสุดของบนมือฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมแต่ว่า อย่างนั้นผมอาจจะไม่ได้ dino turn นี้ผมอยากจะเล่นเอ่อ double dino มากกว่าเนาะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดู double dino กัน Copy การ์ดขึ้นมา มันจะ Copy จากซ้ายไปขวานะเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องดูตรงนี้ด้วยนะ อ่าฮะ อ่าทีนี้ผมก็จะได้ double dino มาแล้วนะ แล้วผมก็จะลงขู่เข้าไป dino ตัวที่หนึ่งขู่เพื่อนก่อนนะฮะ เขาจะลงอะไรมา เขาลง dino มาเหมือนกันเพื่อนๆ และผมก็มี dino แต่ว่าผมมี double ไง อ่าฮะ อืมซึ่ง damage เราจะเหนือกว่าแล้ว แล้วเขาก็จะยอเขาจะแพ้ฝั่งนี้เราไปแล้ว ทีนี้เพื่อนคิดว่า turn ที่ turn ต่อไปผมจะลงอะไร ก็ต้องลง dino เนาะจะได้เป็น double dino you see อ่าฮะเพื่อนๆดู combo นี้ไว้นะ แล้วก็เอาเขา snap ด้วย อ่าแสดงว่าเขาต้องมีดีเหมือนกัน ทีนี้มันก็อยู่ที่เราแล้วว่าเราอยากเราอยากจะลงการ์ดอะไรถูกป่ะ อ่าฮะ ไม่ต้องคิดมาก ผมจะลง dino นะ แล้วก็อัด damage ให้สูงเท่าที่ทำได้ตรงนี้ไปเลยก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ลงอีกหนึ่งใบเพื่อตัด เพื่อตัดพลังโจมตีเข้าอีกนิดนึงตรงนี้ด้วยเพื่อนๆ อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กัน นะฮะ มาไหนดูซิว่าเพื่อนจะลงได้ขนาดไหน อ่าฮะผมลงไป buff damage เขาด้วยเขาได้เปิดก่อนเนาะไม่กลัวนอกจากว่าเขาจะมีการ์ด Enchantress มาแล้วก็ลงมาถูกตรงนี้เนาะ อ่าฮะผมลด damage เขาแล้วเพื่อนๆเห็นไหม อ่าฮะอ่าฮะ โอ้เขาลงจัดเต็มมาเรามาขู่กันตรงนี้ เขาก็ได้ไปผมก็ได้ไปผมก็ได้ damage มาด้วย Sentinel ผมว่าผมชนะว่ะ เพราะเขาถูกลดลด damage ไปแล้วเพื่อนๆเห็นป่ะ และเขาอะ อ่านไม่ออกว่าผมมี dino อีกใบหนึ่งเว้ย อ่าฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้เพื่อนๆสำหรับ combo ที่ผมในส่วนตัวผมที่คิดว่าเป็น combo สูงสุดสำหรับ meta deck Dino เนาะก็คือ double Dino turn ที่ ห้า กับ turn ที่ หก เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆจะใช้ Moon Girl ในการ Copy การ์ดหรือว่าใช้กฎในการ Copy หรือว่าใช้ White Queen Copy การ์ดบนมืออีกฝั่งหนึ่งมา เพื่อนๆก็สามารถจัดการได้หมดเลยเนาะก็เดี๋ยวลองไปปรับใช้กันดูมาเดี๋ยวเราจะไปสรุปกันว่าประมาณไหนละกันเนาะ โอเค สรุปก็ประมาณว่า Dino Deck นะเพื่อนๆ มันจะเป็นเอ่อ deck pool หนึ่งที่ว่าค่อนข้างจะแกร่งอันดับต้นๆเลยเนาะเพราะว่ามันมี สองถึงสาม win condition เพื่อนๆดูเมื่อกี้นะ ก็มี win condition ที่ หนึ่ง ก็คือ Dino แต่ถ้าเราสามารถทำ combo กับ Moon Girl ทำทำเป็น Copy Double Dino ได้เราก็จะมี win condition ที่ สอง เพิ่มขึ้นมาเนาะ นี่ยังไม่รวมถึงเอ่อ damage สุดท้าย turn หก เป็นชาเวสหรือว่าจะใช้ Claw เพื่อ surprise damage ไปทางขวาอีก หก ก็จะเป็นเหมือนกึ่งกึ่ง win condition ที่ สาม นะเพื่อนๆ แล้วยิ่งถ้าเพื่อนๆ บิว ช่วงต้นเกมมาดีทำแองเจล่าทำ damage ได้หนักๆ เกิน แปด หรือว่าเกิน เก้า damage ไปอีกอ่ะ มันก็จะสามารถเป็น win condition แอบๆ ตั้งแต่ต้นเกม win condition ที่ สี่ ได้เลย ก็มันก็สมกับว่าที่เป็น meta deck อะเนาะเพราะว่าการ์ด pool หนึ่งมันมีการ์ดที่จะให้จัดการพวก dino ค่อนข้างจะยังน้อยนะครับ แต่ว่าข้อเสียข้อเดียวก็คือผู้เล่นใหม่จะไม่ค่อยสามารถเอ่อมีการ์ด Dino deck ได้เนาะเพราะว่ามันต้องใช้การ์ดที่จำเป็นหลาย ๆ ใบ อย่างเช่นว่า dino อะไรงั้นแล้วก็ตามที่ผมบอกไปตอนแรก ๆ แล้วก็มีข้อควรระวังอยู่ใบเดียวนะครับ ก็คือการ์ด Enchantress เนาะถ้าฝั่งตรงข้ามเขาเล็งถูกว่าเป็นการ์ด dino แล้วเขาลงมาตรง คุณก็จะแทบเหงาเลยนะ ช่องนั้นก็คือคุณน่าจะแพ้ไปเลย แต่ก็มันก็เป็นปกติของการแก้เกมกันนะเนาะก็ระวังระวังกันไว้ก็แล้วกันนะครับ ก็โอเคเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะครับ ส่วนใครมีคำถามอะไรที่ว่าเกี่ยวกับ deck Dino หรือว่าเกี่ยวกับ deck pool หนึ่งก็สามารถสอบถามไว้ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับผมก็ถึงผมจะมือใหม่เหมือนกัน แต่ว่าผมก็ จะอยากจะพยายามทำความเข้าใจกับปัญหาที่เพื่อนๆถามเข้ามานะ เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ ช่วยกันคิดไอเดีย แลกเปลี่ยนแชร์มุมมองกันไปเนาะเราจะได้พัฒนาไปด้วยกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพื่อนๆ ก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะ ไว้เจอกันใน stream ก็ได้นะ บ๊ายบายวู้ฮู้